สวัสดีครับผมทุกเดือนทุกดีทุกท่านนะครับวันนี้กูนะครับ MickTH เช่นเคยนะ <coughs> วันนี้นะครับสวัสดีครับน้องมินนะครับผมวันนี้ก็จะมาฟาร์มกันหน่อยแล้วกันกับอีก ไอ ดีรองนะครับผมวันนี้เราไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟวีนะนะครับผมก็ไม่ออกด้วยนะครับผมก็วันนี้ขอฟาร์มสบายๆกันหน่อยนะครับผมวันนี้ stream ตอนนี้ผมว่าเพราะตอนว่าเดี๋ยวตอนเย็นก็ก็จะ stream นะครับผมอันนี้คือผมว่างนะผมก็เลยมา stream เล่นเฉยๆครับผมนะครับ แบตก็เหลือน้อยๆด้วยนี่ครับประชุมหน่อยประชุมอะไรครับผมผมเข้าประชุมไม่ได้ <sighs> ขั้นนิดขอไม่ได้ถ้าขั้นนิดมันจะเสียงเบานะครับผมมามาผมไปฟาร์มดีกว่านะครับผมวันนี้เรามานั่งฟาร์มดีกว่าเพิ่งรู้ว่ามีช่องนี้จากจากเสียงน้องแหลมด้วยเคยไม่รู้สวัสดีคนดูสิบท่านด้วยนะครับผมผม add ชื่อผมหน่อยครับพี่คือ ไอ ดี นี้ผมผมรับ add หมดนะเดี๋ยวผมรับไปรับที่หลังนะครับผมคืออันนี้ผมไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟส่วนตัวนะครับผมอยู่ในเซิร์ฟรวมนะเซิร์ฟรวมที่เรือนเลื่อนเลื่อนหาน้อยคือถ้าจะจอยมาก็จอยมาได้นะครับผมผมยังไม่รับ add ใน ไอ ดี นี้นะคือเดี๋ยวผมจะรับ add ที่หลังนะถ้าจะ add มานะผม ไอ ดี นี้ก็คือ จี จี ไว้นี่จบพี่ครับขอสันที่ขอสันนี่พี่ที่ขอสันนี่ใช่ครับผมที่ผมขอสันไปไงมีคนเข้ามาแล้วโอเคก็ผมได้เปิดจอยไว้นะครับผมก็ดูดูเองนะครับผมนี่นะครับผมขอ add หน่อยได้ไหมครับผมอ้าวก็ add ได้นะครับผมแต่เดี๋ยวผมจะไปรับทีหลังนะเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอฟาร์มได้สักประมาณเลเวลสองร้อยสามร้อยก่อนเดี๋ยวผมจะไปอัพนะครับผมจะได้ไงเออเขียนชื่อผมไปในนี้นะครับผมแล้วมันเดี๋ยวไม่รู้ว่ามันจะมีคำว่าขึ้นคำว่าจอยผมน่าจะเปิดจอยอยู่ถ้าไม่ได้ขึ้นก็นี่อยากได้เซิร์ฟวีผมไม่มีเซิร์ฟวีนะครับผม ไอ ดี นี้ไม่มีเซิร์ฟวีนะบอกไว้ก่อนนะ ไปฟาร์มดีกว่านะผมนั่งฟาร์มชิวๆดีกว่า drop ยังไงครับผม อันนี้ drop ไม่ได้นะครับผม เอ่อ ถ้าใครคิดจะ drop พวก เอ่อ ลูก เอ่อ ลูกแก้วของเจ้าทะเลกับ กับ เอ่อ ของมินาโตะไม่ได้นะผม ผมส่งสองแสนให้สันโอ้โชคดีจังเลย ครับผม ให้ด้วยนะครับผม วิธีแบนโปร ถ้าคุณเจอโปรนะครับผม ถ้าคุณรู้จักชื่อก็ให้กดว่าแบนแล้วครับผม ตรงนี้คำว่าตัวแบนเลยนะครับผม observe v link มาอ่ะ ผมไม่ได้มีลิงก์ V นะครับผม ผมไม่มีลิงก์ V ผมเข้าเซิร์ฟปกตินะครับไอดีนี้ ได้ไปรับผมนะครับ เดี๋ยวจะไปรับที่หลังครับผม ขอเรียกสองร้อยก่อนนะครับ นี่นะครับผม ตามนี้นะ นี่คุณเห็นเครื่องหมายนี้ไหมครับผม ให้ให้กดคำว่าแบนเลยนะครับผม แล้วมันก็จะ ของคุณค้างไหมนั่นไง เน็ตผมเริ่ม ping แล้ว เยี่ยม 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 เสือคาคีตรงไหน ชุดเสื้อฮาคิตรงไหน ไม่รู้ เอฟ ซี ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โน เดี๋ยวไปรับที่หลังนะครับผม ขอ ผมขอฟาร์มก่อนนะ คือเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว ก่อนที่เอาไว้ทำเอาไว้ไฟนะครับผม ขอบคุณน้องคนนี้ พี่ลงคลิปไหมครับ อันนี้ stream ครับผม เอฟ ซี ครับผม พี่คอมผมค้าง เออ อันนี้คือเน็ตผม ping นะครับผม ว่าคุณไม่ต้องแปลกใจนะครับผม ก็ ก็มีอยู่แล้วนะครับผม เน็ตของผมมันค้างนะ เอาดีกว่า อะไร
มันคือเปิดบ่ติด
โดน แบตหมดหรือเปล่า
ชาร์จบ่
โอ้โห ลองลองลองใช้การทำนี้ไปกับไปว่ามันพัง ครับผม เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวผมช่วย ขอบคุณครับผม ใครอ่ะ เออ เมื่อกี้คุยกับน้องนะครับผม น้องผมมานะครับ เน็ตปิงนะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะผม คือไอดีนี้ผมกะว่าจะเอาทำเป็นมืดนะครับ มืดตื่นแทนนะ ทำไมลูกไฟไม่มาเนี่ย เมื่อกี้ขออ่านหน่อยนะ เมื่อกี้ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ ลงไฟ แอดชื่อใน อาร์ วี หลักไม่ได้หรอครับพี่ อาร์ วี หลักเหรอ ของ อาร์ วี ผมก็ได้เล่นอยู่นะ แต่ผมยังไม่ได้ค่อยเข้าอ่ะ ช่วงนี้ยังไม่ได้ค่อยเข้าเท่าไหร่ พี่ลืมแอดผมนะ ผมขี้เกียจฟาร์ม กูละดีกว่า ก็ต้องลุ้นอ่ะ เออ เฮ้ย ล่อมันติดไฟพี่น้อย ก็ตายว่ะ นั่นไง